สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปลูกอะโวคาโดกันนะคะ มารีวิวการปลูกอะโวคาโดค่ะ นี่ค่ะ ต้นอะโวคาโด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะ เราก็ซื้ออะโวคาโดมา2ลูกนะคะ อันนี้คือสุกดีแล้ว เราจะเอาเมล็ดเขามาปลูกค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราก็ผ่า เริ่มเน่าแล้วนะคะ แป๊บเดียว เน่าแล้ว เราก็ผ่าเอาเมล็ดมันมานะคะ นี่ค่ะ บิดเลยค่ะ นี่ เมล็ดนะคะ เราได้เมล็ดมาแล้วนะคะ พอได้เมล็ดมาแล้วเราก็ มาลอก เปลือกนอกออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ต้องลอกเปลือกออกให้หมด อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอานำไปปลูกค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือส่วนที่เราไว้ข้างล่างนะคะ ไว้ปลูกข้างล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีปลูก นี่นะคะ อะโวคาโด ไอ้เมล็ดอะโวคาโดที่เรา ปอกออกมาแล้วนะคะ เอาส่วนตรงนี้นะคะ ฝังลงไปในดินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ส่วนหัว นะคะ นี่แบบนี้ นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆ นี่ก็ประมาณ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ3เดือน นะ กว่าจะงอกนะคะ นะคะ ต้นนี้4เดือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ 4เดือนแล้ว เพิ่งจะมียอดออกมานะคะ มองเห็นไหมคะ มียอดออกมาเล็กๆอะค่ะ ขยายดู นะคะ นี่ มียอดเล็กๆอยู่ นี่นะคะ เราก็เพาะแบบนี้ค่ะ เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือเอาด้านซ้ายมันจะเป็นทรงทั้ง อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปนี้ แล้วเราก็รดน้ำ ไม่ต้องกลบนะคะ แล้วก็ ยอดก็จะแตกออกตรงนี้นะคะ เหมือนอันนี้ เหมือนกันเลย ค่ะ ก็เหมือนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ก็ปลูกพร้อมกัน เนี่ย ต้นอะโวคาโด มีอีกลูกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกกันนะคะ เนี่ย คืนเดียวเก็บไว้เนี่ย เน่าเลย มาเขียวๆอยู่ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็เปิดออกมา นี่ค่ะ ก็ปอก แบบนี้ ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ อันนี้ต้องเกจัดมากๆเลยอ่ะนี้ แล้วก็เอาส่วนนี้นะคะ วางลงไป วันนี้ก็จะปลูกเพิ่มอีก2ต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเอากระถางมาอีกใบหนึ่งนะคะ ก็ปลูกอีก ต้นหนึ่งนะคะ ไปใส่กระถางนี้เลยค่ะ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เนี่ยประมาณนี้ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะได้ต้นแบบนี้ นี่ ก็รออีกประมาณ 2-3 เดือนนะคะ 2-3 เดือนค่ะ รอนานหน่อยนึง ค่ะ ถ่ายรูปนะคะ ต้นอะโวคาโด